โซเชียลแห่ขุดต่อเจอวาร์ปสาวลูกนายพล คู่กรณีนักร้องหนุ่มแสตมป์ อภิวัชร์ โซเชียลแห่ขุดต่อเจอวาร์ปสาวลูกนายพล คู่กรณีนักร้องหนุ่มแสตมป์ อภิวัชร์ ทำเอาสั่นสะเทือนวงการบันเทิงภายหลังจากแสตมป์ อภิวัชร์ อื้อฐานสุขนักร้องดังได้ออกมาเคลื่อนไหวพูดความในใจที่ปกปิดมานานหลังภรรยาถูกคุกคาม ซึ่งมีคนบุกไปถ่ายรูปหลังเวทีกล่าวหาว่าเป็นบ้าเรื่องราวบานปลายจนต้องพึ่งศาลและเป็นสาเหตุที่หนุ่มแสตมป์ต้องเลือกรับงาน และหายหน้าหายตาไปจากคอนเสิร์ตต่างๆ นานกว่า 2 ปีซ้ำถูกพ่อของคู่กรณี ซึ่งเป็นนายพลขู่จะยัดคดีทางการเมืองตามที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ความคืบหน้าล่าสุดบนทวิตเตอร์หรือแพลตฟอร์ม X ปรากฏว่า #แสตมป์อภิวัชร์ได้ขึ้นเทรนด์ติดอันดับต้นๆ โดยมีความเน็ตต่างเข้าไปขุดค้นประวัติของนายพลและครอบครัว พร้อมพากันขุดวีรกรรมของลูกสาว ซึ่งมีชาวเน็ตต่างพากันเปิดวาร์ปและอาชีพของเธอล้นหลาม ทีดีเบิร์สร่อนแถลงการแจงปมร้อน ขณะที่วงทีดีเบิร์สออกแถลงการหลังมีการพูดถึงว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของแสตมป์ อภิวัชร์โดยยอมรับรู้จักคู่กรณีจริง พร้อมระบุเป็นเรื่องส่วนตัว และเคยแนะนำให้ตกลงกันเองให้จบสิ้น รวมทั้งระบุว่าจากข้อมูลที่ทางวงได้รับจากคุณสตม และคู่กรณีคือการฟ้องร้องในคดีชู้สาวไม่ใช่คดีคุกคามแต่อย่างใด ซึ่งจากที่วงทราบทั้งสองฝ่ายมีการเจรจายอมความกัน โดยมีค่าเสียหายจึงวางใจว่าเรื่องคดีจบลงไปแล้ว และไม่ได้ติดตามความคืบหน้าใดๆอีก